วันนี้นะครับผมจะถือโอกาสไม่เล่น blox fruit มานานนะครับ จะมาทำการทำ challenge หนึ่งก็คือ เล่นทั้งผลปีศาจแล้วก็เล่นทั้งดาบนะครับฟาร์มเวลไปด้วยนะครับ อัพ stat สองอย่างทั้งคู่เลยนะครับมาดูกันจะเป็นยังไง ปกติทุกคนก็จะเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งใช่ไหมแต่ครั้งนี้ผมจะเล่นทั้ง ทั้งดาบทั้งทั้งผลเลยนะมาดูกันจะเป็นยังไงไป เรากดเริ่มมาแล้ว ตอนนี้นะครับผมก็กดเริ่มมาแล้วนะครับ ตอนนี้ เมื่อกี้อาจจะมีเสียงลมตอนนี้ไม่มีแล้วนะเมื่อกี้ลืมใส่ไมค์ <laughs> ก็ว่าอยู่ไปครับ เรามารับ quest กันเลยนะ รับ bandit ตอนนี้ผมอาจจะยังไม่มีผลนะครับแต่ก็ต้องต่อยกันไปเรื่อยๆนะไปครับ ฟึบฟึบ ต่อย bandit ห้าตัวนะครับชิวๆเลย เสียงหมัดคือแบบอ้า my god ไปครับต่อย เวลห้าแล้วนะครับ ผมจะต้องซื้อดาบไปได้นะแป๊บนึงนะ อย่างนั้นต้องซื้อดาบก่อนนะครับ นี่ครับผมกำลังจะซื้อดาบนะ ไปไปซื้อดาบกันเลย คันตนะแล้วกันไปครับ ได้แล้วนะ กลับมาฟาร์มต่อครับ defense ไปด้วยแล้วก็นับอัพผลไปเลยแล้วกันนะครับ ไปครับ ฟิงฟิง คือตอนนี้ผมยังไม่มีผลปีศาจนะครับ ก็ฟาร์มไปประมาณนี้ไปก่อนนะครับ ไป challenge นี้ max สุดได้แค่เลเวลเจ็ดร้อยนะครับ เพราะว่าหลังจากนั้นผมจะเล่นน่าจะเล่นไม่ได้แล้วนะครับ เพราะว่าผมจะต้องกลับไปเล่นรหัสหลักนะเฮ้อแล้วอีกไม่นานจะเปิดเทอมแล้วด้วยนะ โอเค เกาะต่อไปนะครับ เราจะต้องไปเกาะลิงนะ แต่ตอนนี้เออลืมไปเลเวลยังไม่ถึงสิบนี่หว่า ตอนนี้ผมทำ quest เสร็จหมดแล้วนะครับ ตอนนี้ผมก็เลเวลสิบแล้วนะ นี่ นะครับ แล้วก็ได้เวลาไปเกาะถัดไปกันเลยนะ ไป ซื้อเรือไม่ต้องซื้อละฟรีไปก่อนเลยครับ เพราะจะเก็บตังค์ไปซื้อผลปีศาจนะ โอเคครับ ไปกันเลย ในที่สุดตอนนี้ผมก็มาถึงเกาะลิงแล้วนะครับ เราได้เวลาไปรับ quest กันเลย แล้วตอนนี้ สวัสดีเพื่อนนายเชื่อผลน้ำแข็งอยู่เหรอสวัสดีนายฆ่าเราไม่ได้หรอก แล้วก็จะทำการขึ้นสะพานไปรับ quest กันเลยครับ
ว้าว
อืมกระโดดขึ้นไปเลยแล้วกันนะครับ ไปรับ quest adventure กันนะ มันบอกให้ผมไปฆ่าลิงใช่ปะได้เวลาไปปาดคอลิงแล้ว โอเคครับ ผมใส่ อี พี คูณสองไปแล้ว แล้วดาบผมหายไปไหนเนี่ย โอ้ไม่อยู่ในกระเป๋าเฉยเลย เฮ้ย หาย เอ้า มาเลยปึ๊บ ฟาร์มต่อครับ ปึ๊บ โอ้เวลขึ้นรัวๆครับตอนนี้ โอ้โห โอ้ยทุกคนเวลสิบเจ็ดครับ เพิ่มเร็วมาก มารับ quest กันต่อครับ ไปฆ่ากอริลลาโอเค ไปกันเลย โอ้เราขึ้นมาได้ไงเนี่ยเฮ้ย เดี๋ยวลงมาเลย มาจะปล่อย skill ครับ เออ มาแล้ว <laughs> โอ้ยใช้หมัดทำไม โอ้โห โอ้โห เวลยี่สิบสี่แล้วครับ ต่อไปเราจะไปทำ quest ใหม่กันเลย ตอนนี้คือ stat ของผมนะครับ อัพดาบแล้วก็อัพ Devil Fruit นะครับเฮ้ยโทษ Blox Fruit นะ เป็น Devil Fruit อีกแล้ว Demon Fruit อะ <laughs> จำแต่ก่อนได้นะครับ แต่ก่อนเป็น Demon Fruit ปึ๊บ มา ไอ้เจ้าลิง ต่อยครับ นี่ครับ ฟันไป ฟันไป ฟึบฟับฟึบฟับฟีบฟับฟับเว้ย มันทุบพื้นนะครับตอนนี้ โอ้ no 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 โอ้ผมตายว่ะ เอาผมตาย เกมกระจอก เกมเกมเกมโอ้โอ้โอ้ no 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 อย่าเพิ่งทุบอย่าเพิ่งทุบ ใส่ไม้แล้วมันเล่นยากปึ๊บ แต่คลิปนี้อาจจะไม่ได้ถ่าย footage ไว้นะ <laughs> มาครับ นี่นี่นี่ลองทุบพื้นดูดิแก ฮึบฟึบอืมโหยังโหดลิงเป็นไร อือตายสักทีนะแกยี่สิบเก้าครับตอนนี้ อีกเรื่องเดียวก็ไปก่อนต่อไปได้ละ โอเค มา Devil Fruit Devil Fruit อีกแล้ว ไปครับ ตอนนี้ผมมีซอสเยอะมากนะ โอเค แล้วก็จะใช้ซอสกับผลเหมือนเดิมครับผมนะ แล้วผมก็ได้ผล dark มาครับ ผมก็ทำการกินเลย แล้วก็มีคนหน้าหล่อคนหนึ่งให้ผม เขาใจดีจริงๆ หน้าหล่อเหรอ เพราะเขาเป็นผู้หญิง แล้วเขาก็ออกเซิร์ฟไปครับ อ้าวเฮ้ย ไปไหนแล้ววะ ไม่เป็นไรไหนๆผมก็ได้ผล dark มาแล้ว ผมไปฟาร์มก่อนดีกว่า
โอ้ยไป เลงเลงนะผมนะ เลง เล็กเลง คุกฟิงฟิงฟัง ความรักที่จะหมดหวังแต่ก็หวังที่จะได้รัก ต้องใช้วิธีสกปรกนะกัน ตอนแรกเลย และตา และบัตร ว้าว
ฟึบฟึบอ่า เฮ้ย เอา เอา เฮ้ยบเวียง <laughs> ตกน้ำ ไปครับ ตายซะ นี่ไง easy มากๆ นะครับ โห เวลขึ้นแล้ว เราจะไปเกาะต่อไปกันเลยนะ แต่ก่อนไปเกาะต่อไปขอฟาร์มบอสให้เลเวลเยอะๆก่อนแล้วกัน แล้วตอนนี้ผมก็ได้ skill ใหม่แล้ว ว้าว S slash น่าจะเป็นดาบ slash นั่นเอง กด F
Wow.
เฮ้ย X ดิ ไม่ F อะไร เดี๋ยวตอนนี้ผมรอมอนในตัวก่อน quest นี่จะเป็น quest สุดท้ายแล้ว แล้วผมก็จะย้ายเกาะ ฟาร์มชิลจริงๆ แล้วตอนนี้ อี เอ พี คูณสองผมก็หมดแล้ว ไม่เป็นไรยังมีโค้ดอีกตั้งเยอะ ไม่เป็นไรหรอก ผมทำการปล่อย skill เลยครับ ถือว่าแรงจริงเนื้อเนี่ย แต่ผมว่าผมใช้ผล dark ยังแรงกว่าอีก นี่ แล้วตอนนี้ผมก็เลเวลสามสิบสี่แล้ว ผมก็ได้เวลาย้ายเกาะ โอเคนะครับ ตอนนี้ผมได้เวลาย้ายเกาะแล้ว เย่แล้วตอนนี้นะครับ ผมกำลังจะไปซื้อเรือ ไปครับ ไปซื้อเรือกัน <laughs> เรือสามร้อยเลย <laughs> ซื้อเรือสามร้อยแล้วนะครับ ว่ายน้ำเอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าตกเรือ โอเค ขึ้นเรือครับ เราไปเกาะบาร์กี้กันเลย โอเคนะครับ ฟึบ เอาเฮ้ย โอเค ขึ้นมาแล้วนะครับ ไปครับ ได้เวลารับ quest ไม่ได้เป็น energy เลยครับ ต้องอัพบ้างนะ ไปเก็บเหรียญ <laughs> เรียบร้อย คุณผู้หญิง ผมจะแย่งคุณผู้หญิงฟาร์มนะครับ เพราะนี่คือจุดของผม คุณผู้หญิง นี่ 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 ตี <laughs> แย่งคุณผู้หญิงฟาร์ม ผมเลยอย่าดราม่าในคลิปนี้ อย่าดราม่าเด้อ เรียบร้อย โอตาย ไม่เกี่ยวกันหรอกมั้งที่ผมฆ่าผู้หญิง กำตามทันหรือเปล่า โอ๊ยแหลกแหลกแหลกโอ้ยแหลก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 เออ เออ โอเค โอเค ฆ่าได้บางตัว แล้วตอนนี้ผมก็ฆ่าไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้เวลสามหกแล้ว ไปครับ ไอ้พวกนี้ก็จะตีผมไม่เข้าแล้วนะ จริงไหม จริงด้วยครับ มาตีผมไม่เข้าแล้วนะ โอเค ฟอร์มแบบ easy เลยนะครับตอนนี้ คุณผู้หญิงเป็นไรครับ ฟอร์มแบบ easy easy เลยครับ ผมก็จะทั้งดาบแล้วก็ทั้งผลนะครับ ไปครับตายซะเถอะคุณผู้หญิง เขาไม่มีผลโลเกียนะครับ ผมก็เลยสามารถได้เปรียบเขานะครับ โอเค เขาจะตีผมก็ไม่ได้นะ เขาจะพีพีกับผมก็ไม่ได้นะ เพราะผมสายโลเกียอยู่นะ โอเค เพราะเขาไม่มีผลนั่นเอง เฮ้ย ซื้อดาบกันดีกว่า นะครับ ดาว เอ้ย เอาดูโอคาตานะดีกว่าครับ นี่ สองดาบ ไป กดเข้ากระเป๋าครับ นี่ครับ ดูโอคาตานะ skill แรกหนึ่งครับผมนะ ลองใช้ดู โอ้ รู้สึกแปลกๆหน่อยแต่ก็ได้อยู่ครับ ใช้ได้อยู่พอใช้ได้ ท่าเท่ว่ะเขาชอบเลย ดาบนี้ งูเท่โคตรเท่ ผมโคตรชอบอะ โคตรสุดเท่ครับ โอ้โห มาตารีขึ้นรัวๆครับตอนนี้ เออ ตีได้ตัวหนึ่งครับผมนะ ไม่รู้ตีไปทำไม โอเค ฟิงฟิงฟิง ฟาร์มตรงนี้ก็ได้ ไม่รู้ใช้ได้อยู่หรือเปล่าโอ้ยใช้ได้อะเฮ้ยทุกคน quest เอ้ยไม่ใช่ quest เฉยเลย อี เอ็กซ์ พี คูณสองใช้ได้ครับยี่สิบนาทีนะตอนนี้รีบฟาร์มก่อนไปแล้ว pirate ต่อ ตาย ตอนนี้ผมกำลังจะตีตัวที่สอง ฟึบ ตัวที่สามครับ ตัวที่สี่ล่างเป็นชุดดีกว่าน่าจะเร็วกว่าเยอะเลยนะโอเคแล้วคุณผู้หญิงเขาเมื่อไหร่จะยอมแพ้ผมสักทีนะครับทำไมเขาไม่เปลี่ยนเซิร์ฟ <laughs> ผมมาแย่งเขาฟาร์มไงล่ะ ไม่ไม่คุณผู้หญิงคุณผู้หญิงคุณผู้หญิงเออสี่ตัวได้สี่ตัวเลย ผลความมืด โอ้โอ้ไปไหนแล้ววะเฮ้ยบาร์กี้มาได้ไงเนี่ย โอ้เดี๋ยวตายเดี๋ยวตายไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ สี่สิบแล้วครับตอนนี้เราก็ได้เวลาเปลี่ยน quest ไปรับเจ้าบรูคนะครับบูสเตนะครับ อู้สองหมื่นหนึ่งพันนะครับเฮ้ยสองหมื่นสองพัน อี เอ็กซ์ พี ไปกันเลย โอ้ปัญหาคือมันตีผมเข้าโอ้ลืมไปมันต้องเวลสี่ห้าก่อนนะครับ รับ quest ได้แต่ต้องระวังนะ ฟึบ ไอ้เจ้าบุ๊กเออ quest เดิมเหอะ บาร์กี้ขอร้องกลับเถอะเอาจริงๆกลับกลับกลับ warp ดิ warp warp ได้แล้ว โอ้ มาตกน้ำตกน้ำซะตกน้ำตกน้ำเอออย่างนั้นแหละโอเคมันกลับไปแล้วนะครับ ฟึบ ตอนนี้ผมก็ทำการเอาผลปีศาจแล้วก็ดาบของผมไปด้วยแล้วกันนะ แล้วผมก็มาฟาร์มต่อเรื่อยๆครับผมนะฟึบฟึบฟับลากมาสี่ตัว เหมือนเดิม แล้วก็จะลองเปลี่ยน quest มาฟาร์มจุดนี้บ้างนะครับเพราะตอนนี้เดี๋ยวว่าผมถึงแล้วนะ ไอ้พวกนี้ก็จะตีผมไม่เข้าใช่มุ้ย จริงครับมันตีผมไม่เข้านะโอเค easy มาเลยพวกแก ผมทำอะไรผมไม่ได้หรอก easy easy ฟึบ ตอนนี้คือผมฟาร์มอะไรก็ง่ายๆแล้วครับทุกคน ดูนะ คือฟาร์มก็ง่ายมากแล้ว ไปครับอีกสองตัว quest นี้ฟาร์มง่ายมากครับ <laughs> ก็เริ่มฟาร์มง่ายอยู่เหมือนกันนะ แต่มันจะไกลไปหน่อยครับแต่ อี เอ็กซ์ พี ได้เยอะจริงตรงนี้ ทำไมมัน easy อย่างนี้วะ เวลห้าสองครับ เดี๋ยวฟาร์มไปเรื่อยๆแล้วกันจนกว่าผมจะเวลห้าเดี๋ยวผมจะถ่าย footage มาให้ดูต่อครับ ฟาร์มเพลินมากครับตอนนี้ เออ อีกเวลเดียวลืมลืมไปครับ ฟาร์มอย่างเพลิน โอเค ตอนนี้ผมได้เวลาแล้วนะครับ ได้เวลาไปฆ่าบาร์กี้เรียบร้อย ไปเลยบาร์กี้ แกตายแน่วันนี้ แต่ไม่รู้ผมจะสู้ได้หรือเปล่านะ <laughs> เตรียมไว้ก่อนครับ เผื่อสู้ไม่ได้ ไปครับ โอเค ซูมเข้าไปสิ ซูมเข้าไปเลย คนตัดต่อ ซูมเข้าไปเลย อยากดูหน้าตาบาร์กี้บาซูมเข้าไป ใครเป็นคนตัดก็ผมเนี่ย ไปครับ โอ้ no เอ้ย โอ้ยยังโหดอะจริงๆ โหดจัดโหดจัด เอา ตาย โอ้โห ดูหน้าตามัน มันไปไหนวะ เนี่ย ผล dark ฟึบ ปล่อย skill ฟันครับ ฟัน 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 ฟันรัวๆเลย ฟันรัวๆแต่มันโหด โอเคครับ ผล dark ก็ไม่ได้แรงเลยขนาดนั้นนะ แต่ว่าดาบผมมันพอใช้ได้อยู่นะครับ ดีที่ดาบมันตีเข้านะฮะ ไม่เหมือนแต่ก่อนนะ แต่ก่อนคือมันตีไม่เข้าไง นูบ ฟืบ นี่ ดาบผมตอนนี้จะสามสิบนะครับ จะใช้ skill ต่อไปได้แล้ว ส่วนผลนี้คือยังเลยครับ ไม่ถึงไหนเลยนะ <laughs> ผมไม่ค่อยได้อัพนะครับผลนี้ นี่นี่นี่เดี๋ยวหลังๆค่อยอัพแล้วกันนะครับ เพราะหลังๆดาบพวกนี้ไม่ค่อยจำเป็นแล้ว เดี๋ยวผมจะไปหาเซเบอร์ ไอช่วงหาเซเบอร์เนี่ยยากมากนะครับ เพราะว่าดาบเนี่ยนะ แล้วผมมีดาบเดียวที่ใช้ได้นะครับ ซึ่งมันไม่แพงก็คือทิปโป้คาจูนะนะครับ ผมใช้ได้อย่างเดียว แล้วก็ใช้ผลนะครับ น่าจะได้อยู่ น่าพอสู้ได้แต่นะมันไม่ได้แบบง่ายๆ สู้กับเซเบอร์แต่ก่อนคือไม่ได้ง่ายครับ สู้กับแชงนะครับ เอาเอา เอา มันจะตายอยู่แล้ว เอาไม่ตายอีก โอ้ผมไม่ตายง่ายครับผมนะ ไอตัวนี้ ไม่ตายง่ายนะครับ จะไปหกสิบแล้วตอนนี้ เอ้ยหกเอ็ดแล้วนะครับ ตอนนี้ เวลขึ้นอย่างรัวครับ ตอนนี้ได้เวลาย้ายเกาะแล้วนะ อัพไปที่ผล เฮ้ย ไม่ได้ดิ นี่นะครับ ดาบจะน้อยกว่านะ แล้วก็อัพไปที่เมลีครับผมนะ ตอนนี้ได้เวลาย้ายเกาะแล้ว ไปครับ ย้ายเกาะกันเลย โอ้ไปครับตอนนี้ผมถึงเกาะทะเลทรายแล้วนะ โอเคครับ ฟาร์มกันต่อ คลิปนี้ยากเหมือนกันนะ ไป Desert Bandit ครับ ตีผมไม่เข้า easy ครับ easy คำเดิมเลย noob noob โคตรกระจอก easy ฟึบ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 ฟับฟึบฟับ คือมัน easy มาก ถ้า อี เอส พี คูณสองครั้งนี้หมด ผมจะปิดคลิปแล้วนะครับ ฟิง ชิง ชิง เฮิบเฮิบ ฟาร์มแบบรัวๆครับ ฟาร์มง่ายมาก แล้วก็จะใช้ผลดำด้วยนะ มันชื่ออะไรผล dark นะ ผลดำอะไรวะ ผล dark นี่ ผล dark ฟาร์ม easy มาก คือผมชอบตอนมันเป็นเงามืดมากครับ มันเท่ดี แล้วผม dance อะไรของผมเนี่ย เอาเฮ้ยทำไมไม่ตายวะ <laughs> มัน easy จริงๆ คือผลผมก็ยังกากอยู่นะ เพราะผมอยากได้ผลแสงนะครับ อยากได้ผลแสงมากเลยตอนนี้ ถ้าได้ผลแสงนี่ easy มากๆครับ ไปฟาร์มกันต่อ quest นี้น่าจะเป็น quest สุดท้าย เออ โอ้โอเคครับ ตอนนี้ผล แปดสิบแปด แล้วนะครับ โอเคนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กับเบคอนคนนี้ด้วยนะ แล้วอย่าลืมกดติดตามช่องกัน Channel ด้วย วันนี้ไปแล้วนะ bye เออหันหน้าสิ วันนี้ ไปแล้วนะ เบคอน